อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตอบคำถามตามเมนต์ข้างบนนี้แล้วกันนะฮะ ก็คืออ่าคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะมีว่าทำของ Yamaha Finn ให้ดูหน่อยครับ เป็นทั้งรถรอรอบ เป็นทั้งรถไม่แรง ต้นอืดปลายอืดใส่แคมแต่ง ตั้งวาล์วตามเขากำหนด มาข้างกล่องแคมก็แล้วนะครับ ถอดกองก็แล้วครับ อืดทุก อ่า อืดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งต้นทั้งปลายคนขับน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนแรกก่อนนะฮะ ขั้นตอนแรกคำตอบจะอยู่ในคำถาม คำตอบคืออะไร ข้อแรกนะครับ ก็คือคนขับน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม สำหรับผมเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่าน้ำหนักก็เท่าๆกันกับผมนั่นแหละครับ เพราะว่าผมก็ขับ Yamaha Finn อยู่ด้วย ทีนี้ผมอยากจะให้ย้อนกลับไปดูเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแคมเนี่ย แคมที่เราใส่เนี่ย แคมมันเป็นแคมที่กว้างเกินไปหรือเปล่า ถ้าแคมที่มันเป็นแคมกว้างเกินไปเนี่ย เราจะสูญเสียกำลังอัดลงไป ถ้าเราสูญเสียกำลังอัดลงไปเนี่ย มันจะทำให้รถเนี่ยอืดลง อืดลงเนี่ย มันจะไปขัดแย้งกับคำพูดผมที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อก่อนๆว่า การไล่รถเนี่ย ถ้ากำลังอัดมันแน่นเกิน เราสามารถใช้แคมเพื่อเป็นการลดกำลังอัดได้โดยการใช้แคมที่มันเปิดกว้างๆ มันจะไม่ขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่าแคมแต่งเนี่ยบางทีคนที่ซื้อแคมมาเขาไม่รู้หรอกว่าแคมแต่งตัวเนี้ยมันมีองศาเท่าไหร่ เปิดนานหรือเปล่า ถ้าเรามาใส่เนี่ยโดยที่แคมตัวเนี้ยมันเปิดนานเกินไป ผลเสียที่ที่เราจะได้กลับมานะครับ ก็คือหนึ่งลดกำลังอัดมันจะน้อยลง พอลดกำลังอัดที่มันน้อยลงเนี่ย มันก็เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือรถอืดบ้าง รอรอบบ้าง ท้ายไม่เดินบ้าง มันจะเป็นไปตามนี้ครับ ถ้าวิธีการเช็คนะครับ แบบง่ายๆเลยก็คือข้อแรก ถ้าเราอยากรู้ว่าแคมของเราเนี่ยมันเปิดนานเกินไปหรือเปล่า เราลองตั้งวาล์วให้ห่างๆเลยครับ มันอาจจะมีเสียงดังสักนิดนะครับ มันอาจจะมีเสียงดังสักนิด ตั้งวาล์วให้ห่างเลย แล้วลอง แล้วเราลอง เราลองไปวิ่งดูว่ารถมันดีขึ้นไหม ถ้ารถเรามันดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนแคมได้เลยครับ อันนี้คือวิธีการเช็ค วิธีการเช็คสำหรับผมนะ แต่ถ้าใครมีที่เทคนิคที่มันดีๆกว่านี้ มีความรู้ที่เยอะกว่านี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ ใต้คลิปนะฮะ อันนี้ก็ผมอยากจะให้แนะนำอย่างหนึ่งก็คือ อีก อีกเรื่องแล้วกันนะ ก็คือเรื่องของสเตอร์ สเตอร์เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า Yamaha Finn เนี่ย มันเป็นรถที่อัตราทดเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะ สเตอร์เดิมเนี่ย ไปขึ้นลูก ห้าสาม ห้าสี่ เนี่ย ห้าห้า ห้าหก ก็ถ้าถามว่าอัตราทดมันยังเยอะอยู่ไหม มันก็ยังเยอะอยู่นะ อันนี้ก็ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกัน ลองเอาเก็บไปคิดแล้วก็ลองไปไล่กันดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube TikTok Page นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ถามเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใน YouTube เดี๋ยวผมจะแคปแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปตอบให้แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ไปแล้วครับ